สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับผม วันนี้ผมอยู่ที่เพชรบูรณ์นะครับ อยู่กับพี่แดนจาก daneating ครับผม
สวัสดีครับผม
วันนี้พี่แดนเขาพามา
นี่ครับ
คาเฟ่
คาเฟ่
สวย เห็นปุ๊บแวบแรกสวย
อันเนี้ยอลังการมาก แทบจะ น่าจะที่สุดในเพชรบูรณ์หรือเปล่านะ คือถ้าเราเอาเงี้ยเส้นเนี้ยคือ ใครที่จะไปเที่ยวเขาค้อไปภูทับเบิกอะไรเงี้ย
อ่าฮะ
เลยตัวเมืองเพชรบูรณ์มามันจะผ่านร้านนี้แน่นอนเห็นร้านนี้อยู่แล้วล่ะหลังคาเบ้อเร่อเลย
เด่นมาก
ใช่
มาถึงนึกว่ายานอวกาศ
ซึ่งที่นี่ก็เป็นคาเฟ่เปิดใหม่เปิดได้ประมาณ ปีกว่าๆน่าจะถึงประมาณปีนึงแล้วกัน
อ่าฮะ ลืมบอกข้อดีของที่นี่ไปนะครับ ที่จอดรถเยอะมากๆเลยครับผม เยอะมากจริงนะ แต่เห็นเป็นฟางแบบนี้เนี่ยข้างในเขาเป็นห้องแอร์นะครับ นี่คือเก้าอี้นะครับ เก้าอี้แต่ว่า มาซ้อนกันนะครับ เหมือนรถไฟเหาะตีลังกา อ่ะ เราไปดูข้างในกันดีกว่า
เริ่มจากประตู
ใหญ่มาก โอ้โห
ข้างในแอร์เย็น
โอ้ โอ้โห เครื่องดื่มเยอะมาก
เครื่องดื่มเยอะมาก
เยอะจริง เลือกไม่ถูกเลย ฝั่งไหนดี มองมันเหมือนกันเนาะ
เหมือนกันเหมือนกัน
โอเค อ่ะ ที่นั่งเขาก็จะมีรอบๆนะครับผม ไปดูทัวร์ที่นั่งกันดีกว่านี่นะ
ดูเครื่อง
มีทั้ง
อันนี้ภูมิใจนำ เสนอมาก
quick bar slow bar
คือเขาจะเป็นเครื่องแบบอยู่ใต้เคาน์เตอร์นะ
อ่าฮะ อ๋อ โอ้ นี่ โอ้เขาซ่อนเครื่องทำกาแฟไว้ใต้ร้าน แต่ที่ชอบคือที่เนี่ยมันมีงานไม้แปลกๆอะเยอะๆนะครับ พวกเฟอร์นิเจอร์แปลกๆ เก้าอี้แปลกๆ โต๊ะแปลกๆเนี่ยเหมือนกับ ดูเขา เจ้าของน่าจะชอบงานไม้พอสมควร ดูดิ เก้าอี้ยังมี detail มีรายละเอียด
นี่
อืม
เอาอันเนี้ยใส่เข้าไปแล้วอะ
จริงๆมีด้วยนะ
มีหลายแบบเลยแหละมาแล้วมาแล้ว
อันไหนน้ำผึ้งมะนาวครับ
อันนี้ค่ะ อันนี้น้ำผึ้งอันนี้ยู
อ๋
อ๋อ
ยูสุจะมีเนื้ออยู่ด้านล่างนะคะ
อ ครับผม ต้องเขย่าให้มันเข้ากันก่อน
วันนี้เน้น เย็นๆเปรี้ยวๆสดชื่น
แน่นอนครับเราเดินทางมาจากกรุงเทพครับไกลมาก
นี่ยังไม่ถึงนะ
ยังไม่ถึงปลายทางด้วยนะ มาแวะตรงนี้กลางทางก่อน
อืม น้ำผึ้งมะนาว
น้ำผึ้งมะนาวนะครับเป็นกาแฟน้ำผึ้งมะนาว ส่วนของผมเนี่ยครับเป็นกาแฟยูสุนะครับผม อ่ะไปนั่งข้างนอกกันดีกว่า โอ้โห ข้างนอกเขาก็มี สวนนะครับเป็น
ก็
สระน้ำ
ถ้าขยันลงไปเดินได้
อืม
แล้วก็ไอ้ตรงนู้นมันก็เป็นนาของชาวบ้านมั้ง แต่ว่าไอ้
อืม
เนี่ยตรงนั้นมันมีแบบเห็นนะบ้านสังกะสีอะไรเงี้ยโอ้ landscape สวยมาก
อืม ก็ต้องบอกว่าจุดเด่นที่เนี่ยนะครับ คือพวกงานไม้จริงๆนะครับ เห็นว่าแบบ สร้างมาแต่ละอย่างนะครับแม้ว่าตัวโครงของมันเนี่ยจะเป็นโครงเหล็กนะครับผมแต่ว่าองค์ประกอบหลักๆเนี่ยก็คือจะเป็นไม้เป็นหลักเลย ก็เป็นคาเฟ่จุดหนึ่งนะครับ ที่เราแวะมาแวะดื่มกาแฟนะครับ ที่เพชรบูรณ์นะครับ ก่อนเดินทางขึ้นไปทางตอนบนนะครับ ไปทางขอนแก่นอีกนะครับผม ถ้าใครมีโอกาสมานะครับ ก็เลยตัวเมืองมาหน่อยนะครับ ผมที่เพชรบูรณ์ก็ลองมาแวะดูได้ครับ ร้านเขาเป็นคาเฟ่ที่สวยมากเลยนะครับ ถ้าใครชอบคาเฟ่บรรยากาศดีๆ แล้วก็งานไม้สวยๆนะครับ ผมก็ลองมาดูกันได้ครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย